สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ทีมชาติไทยเตรียมตัวนะครับเมื่อฟีฟ่าได้รับข้อเสนอเพิ่มทีมไปฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ เนี่ยไปเป็น หกสิบสี่ ทีมนะฮะ ชาตินี้ที่ได้ไปมั้เนาะพี่น้องเอ้ยเท่ากระเท่าแล้วอ่ะมาลุ้นกันเนี่ยฟีฟ่าได้เพิ่มอันเป็น หกสิบสี่ ทีมสิได้ลุ้นอยู่บ่ทีมชาติไทยเตรียมตัวแล้วครับเมื่อฟีฟ่าได้รับข้อเสนอ เพิ่มทีมบอลโลก สองพันสามสิบ เป็น หกสิบสี่ ทีม เมื่อข้อเสนอขยายทีมฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ ถูกนำมาพิจารณา หลังสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งอเมริกาใต้นะครับหรือว่าคอมโบ เสนอให้ฟีฟ่าเพิ่มจำนวนทีมในรอบสุดท้ายจาก สี่สิบแปด ทีมที่จะเริ่มใช้ในฟุตบอลโลกปี สองพันหก เป็น หกสิบสี่ ทีมเพื่อฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีฟุตบอลโลก เลอันโด โดมิเกรสประธานคอมโบนะครับได้เข้าพบ จานี่ อินฟาติโนประธานฟีฟ่าที่นิวยอร์กพร้อมให้เหตุผลว่าไม่มีใครควรถูกทิ้งไว้ข้างหลังและอยากเห็นชาติสมาชิกจำนวนมากขึ้นได้สัมผัสเวทีที่ใหญ่ที่สุดของโลกอย่างไรก็ตามนะครับฟีฟ่ายังไม่ได้กำหนดว่าจะบรรจุข้อเสนอนี้เข้าสู่วาระการประชุมอย่างเป็นทางการแม้ฟีฟ่ามีหน้าที่ต้องรับฟังข้อเสนอจากชาติสมาชิก แต่ก็ยังมีเสียงคัดค้านนะครับโดยเฉพาะจากชาติยุโรปที่กังวลการเพิ่มทีมมากจนเกินไปอาจลดคุณภาพการแข่งขันและทำให้รอบคัดเลือกหมดความเข้มข้น ฟุตบอลโลกในอดีตเคยมีการขยายทีมมาแล้วหลายครั้งนะครับโดยเริ่มจาก สิบสาม ทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ที่อุรุกวัยก่อนจะขยายมาเป็น สิบหก ทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ และเพิ่มไปเป็น ยี่สิบสี่ ทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่สเปน ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ฝรั่งเศสขยายเพิ่มอีกครั้งไปเป็น สามสิบสอง ทีมและในปี สองพันยี่สิบหก ที่สหรัฐ แคนาดา เม็กซิโกเป็นเจ้าภาพก็จะเพิ่มไปเป็น สี่สิบแปด ทีมซึ่งมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ตามการรายงานของ The Guardian หากฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ มีการเพิ่มไปเป็น หกสิบสี่ ทีมจะทำให้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาติสมาชิกฟีฟ่าจากทั้งหมด สองร้อยสิบเอ็ด ประเทศจะได้สิทธิ์เข้ารอบสุดท้ายและโควต้าของแต่ละทวีปจะขยายเพิ่มขึ้นรวมถึงเอเชียที่มี แปดจุดห้า ทีมในปี สองพันหก จะได้เพิ่มขึ้นอีก สถานการณ์นี้ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าอาจเป็นโอกาสทองของทีมชาติไทยหรือไม่เนื่องจากที่ผ่านมาทัพช้างศึกยังไม่เคยผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเลย แต่หากโควต้าเอเชียเพิ่มขึ้นจริงโอกาสมันก็มีมากขึ้นในทางทฤษฎี อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคงเป็นผลงานในสนามมากกว่า ทีมชาติไทยจะต้องพัฒนาศักยภาพของตัวเองเพื่อแข่งขันกับชาติชั้นนำของเอเชียหากหวังจะคว้าตั๋วลุยเวทีฟุตบอลโลกทั้งนี้ข้อเสนอดังกล่าวยังอยู่เพียงแค่ขั้นตอนการหารือนะครับและไม่ได้ถูกบรรจุเข้าสู่วาระหลักในการประชุมฟีฟ่าที่ซูริกในเดือนหน้าซึ่งแฟนบอลยังต้องติดตามท่าทีจากทุกฝ่ายต่อไปขณะเดียวกันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นครั้งแรกที่มี สี่สิบแปด ทีมเข้าร่วมแข่งขันอย่างเป็นทางการนะฮะ เอ้ยเอาชนะเวียดนามให้มันกระขาดได้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยสิไปสู่เขานะโอ้ยกูละไง อิชิอิจัดให้เรียกสามแข้งอุทัยธานีเสริมแกร่งทีมชาติไทยชุดใหญ่ อิชิอิจัดให้นะครับเรียกสามแข้งอุทัยธานีเสริมแกร่งทีมชาติไทยชุดใหญ่ มาซาดะอิชิอินะครับกุนซือทีมชาติไทยเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงทำศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมซึ่งมีคิวพบกับทีมชาติไต้หวันสองนัดนะครับแบบไปกลับวันที่เก้าและวันที่สิบสี่ตุลาคม โดยทีมชาติไทยนะครับจำเป็นต้องคว้าชัยชนะให้ได้ทั้งสองนัดเพื่อเพิ่มโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของรายการถ้วยใหญ่แห่งทวีปเอเชีย ล่าสุดนะครับมาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเรียกตัวสามนักเตะจากสโมสรอุทัยธานี เอฟซีเข้าสู่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ประกอบไปด้วยเบนจามินเจมส์เดวิดทิตธรอักษรศรีเจมส์เบรดฟอร์ดนะครับคืออยู่ว่าครับพี่น้องใครอยู่ได้ล่ะครับมันก็พ่อได้รุ่นอยู่กับพี่น้องเอ้ย ด่วนฟีฟ่าตัดสินลงโทษสมาคมฟุตบอลมาเลเซียพร้อมเจ็ดแข้งโอนสัญชาติห่วยคือเป็นจังสี่กลายเป็นข่าวใหญ่สั่นสะเทือนวงการลูกหนังอาเซียนนะครับเมื่อฟีฟ่ามีคำตัดสินลงโทษสมาคมฟุตบอลมาเลเซียหรือ เอฟ เอ เอ็ม หลังจากถูกตรวจสอบพบว่ามีการส่งผู้เล่นที่ไม่มีคุณสมบัติลงสนามในศึก เอ เอฟ ซี เอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบสาม ที่มาเลเซียชนะเวียดนาม สี่ศูนย์ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาโดยกรณีดังกล่าวนะครับมีการร้องเรียนจากอินโดนีเซียว่านักเตะโอนสัญชาติของมาเลเซียเจ็ดรายไม่มีสิทธิ์ถูกต้องตามกฎในการลงเล่นให้กับทีมชาติประกอบไปด้วยกาเบรียล เฟลิเป้ อาโรราซา ฟากุนโด โตมันสกาเซส โรดิโก จูเลียน โอสกาโด อิสมาโน ฮาเวีย มาซูกา จูอัล วิตอร์ บารันดาว ฟิเกโรโด จอห์นส์ อาราซาบาล เอราอุกุยส และเฮกเตอร์ อาเรฮันโด ฮาเวส เซราโน แม้สมาคมฟุตบอลมาเลเซียจะยืนยันว่าการลงทะเบียนนักเตะทั้งเจ็ดคนถูกต้องตามกระบวนการแต่คณะกรรมการด้านวินัยของฟีฟ่าได้ตรวจสอบแล้วตัดสินบทลงโทษสมาคมมาเลเซียด้วยการปรับเงินจำนวน สี่แส สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สิบสี่จุดสาม ล้านบาท ขณะเดียวกันนักเตะทั้งเจ็ดคนก็ถูกสั่งห้ามยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมฟุตบอลเป็นระยะเวลาหนึ่งปีและถูกปรับเงินเพิ่ม รายละ สองพันห้าร้อยห้า เหรียญสหรัฐหรือประมาณ แปดหมื่นสองพัน บาทนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ เอฟ เอ เอ็ม สมาคมมาเลเซียยังมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ภายใน สิบ วันแต่หากอุทธรณ์ไม่ผ่านมีแนวโน้มที่จะถูกลงโทษหนักกว่าเดิมอีกรวมถึงการปรับผลการแข่งขันนัดดังกล่าวให้เป็นการแพ้เวียดนาม สามศูนย์ และอาจเผชิญโทษสั่งห้ามจากการแข่งขันภายใต้การจัดของฟีฟ่าในอนาคตนะฮะโอ้โห หนักเลยทีเดียวนะครับ เดือดแน่วันนี้ช่องถ่ายทอดสดเยาวชนอนาคตทีมชาติไทยของเราครับบุรีรัมย์ ยู สิบแปด ปีปะทะกับเยาวชนญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับตามเวลาประเทศไทย สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาให้กำลังใจกันหน่อยนะฮะถ่ายทอดสดทาง YouTube เค แอล อี เอ จี ยู อี ยังการแข่งขันในศึกโซล ยู โอ ยู คัพ สองพันยี่สิบห้า นะฮะรอบชิงอันดับที่สามนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยู สิบแปด ปีทีมตัวแทนจากประเทศไทยพบกับมหาวิทยาลัยคันโตทีมเยาวชนจากประเทศญี่ปุ่นรองแชมป์กลุ่ม เอ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับตามเวลาประเทศไทย สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาที่สนามโซล ดับเบิลยู ซี Activity ประเทศเกาหลีใต้ถ่ายทอดสดทาง YouTube เค แอล อี เอ จี ยู อี ยังนะฮะ ก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ